สวัสดีครับพี่น้อง กับผม นายศรีนวลวิชาศาสตร์ อยู่บ้านเลขที่สิบเก้าหมู่สิบเอ็ดตำบลกาบินอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบล กิจกรรมในไร่นาของผมคือไร่นาสวนผสมครับผม
อำเภอกุดข้าวปุ้น มีทั้งหมดห้าตำบล ตำบลกาบินเป็นอีกตำบลหนึ่งของอำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี มีหมู่บ้านทั้งหมด สิบสี่ หมู่บ้าน มีครัวเรือนเกษตรกร หนึ่งพันห้าสิบหก ครัวเรือน พื้นที่ทางการเกษตร หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่ เกษตรกรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการทำนา และประสบปัญหารายได้ไม่เพียงพอต่อการครองชีพ คุณพ่อศรีนวลวิชาชาติเป็นเกษตรกรอีกคนหนึ่งที่ประสบปัญหาเช่นเดียวกัน และได้หันมาทำการเกษตรแบบผสมผสานในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ประวัติการทำไร่นาสวนผสม เริ่มทำไร่นาสวนผสมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เริ่มจากการขุดบ่อเลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด ปลูกผัก เพื่อเป็นอาชีพเสริมในพื้นที่ สิบหก ไร่ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับใบรับรองพืชอินทรีย์ คือข้าวอินทรีย์ ไม้ผลอินทรีย์ ผักอินทรีย์ และปลูกพืชหลังนาอินทรีย์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้สร้างศาลาเรียนรู้ สร้างฐานเรียนรู้ และเป็นสพกเครือข่าย ด้านเกษตรผสมผสาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ปลูกไม้ผลเข้ามาเพิ่มเติม และเพิ่มกิจกรรมแปรรูป เช่น ปลาส้ม ปลาล้า ปลาแดดเดียว ไข่เค็ม น้ำมันเบอรี่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรองฟาร์มมาตรฐานปลอดภัยด้านประมง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เพิ่มกิจกรรมเลี้ยงแมลงเศรษฐกิจ เช่น จิ้งหรีด ร่วมงานวิจัยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ปัจจุบันได้ทำไร่นาสวนผสมจำนวน สิบหก ไร่ มีกิจกรรมไร่นาสวนผสมโดยการปลูกพืชผสมผสาน มีดังนี้ บ่อปลาห้าบ่อ ปลูกผักอินทรีย์นอกโรงเรือนและในโรงเรือนและผักยกแคร่ มีไก่พื้นเมือง ไก่ไข่ เป็ดเนื้อ เป็ดไข่ สุกร มีไม้ผล มีโรงปุ๋ยหมัก มีน้ำหมักชีวภาพ โรงเรือนแมลงเศรษฐกิจ แปลงนาข้าวอินทรีย์เก้าไร่ เพาะพันธุ์และอนุบาลปลาเพื่อจำหน่าย แหล่งท่องเที่ยวเชิงการเกษตร สวนตาสาออร์แกนิก มีการดำเนินงานในรูปแบบ บี ซี จี Model และมีองค์ความรู้กิจกรรมการเกษตรที่โดดเด่น ดังนี้ หนึ่ง เศรษฐกิจชีวภาพ หรือ Bio Economy ตัวอย่างเช่น การหว่านปอเทืองและถั่วพร้าในระหว่างไถกบตอสั่งเพื่อทำเป็นปุ๋ยพืชสด การทำการเกษตรผสมผสานทำให้มีความหลากหลายทางชีวภาพ สอง เศรษฐกิจหมุนเวียนหรือ Circular Economy ตัวอย่างเช่น การทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองสูตรแม่โจ้ โดยใช้วัสดุเหลือใช้ในภาคการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นฟางข้าวและเศษใบไม้ในฟาร์มของตัวเอง การทำน้ำหมักจากเศษอาหารที่เหลือใช้ในการบริโภคบริโภคในครัวเรือนเพื่อนำมาใช้เป็นปุ๋ย การผลิตเห็ดฟาง สาม เศรษฐกิจสีเขียว หรือ Green Economy ตัวอย่างเช่น การทำนาอินทรีย์หรือนาด็อกเตอร์ เพื่อลดต้นทุนการผลิตจากการใช้ปุ๋ยเคมีและเพิ่มผลผลิตให้มากขึ้น และการปลูกผักอินทรีย์เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในระบบนิเวศ กิจกรรม บี ซี จี ที่โดดเด่นของสวนตาสาออร์แกนิก ก็คือ การทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองสูตรแม่โจ้ โดยใช้วัสดุเหลือใช้ในภาคการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเศษฟางข้าวหรือเศษใบไม้ในฟาร์ม กลับมาใช้ประโยชน์สูงสุดในพื้นที่ของตัวเอง สรุปผลจากการดำเนินการกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงการเกษตร จำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีที่ผ่านมา รายได้ที่ได้รับจากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น เชิญท่องเที่ยวเชิงเกษตรอย่างสร้างสรรค์ พร้อมแบ่งปันองค์ความรู้ บี ซี จี ตามวิถีเกษตรอินทรีย์ไทย